เรื่องสุขภาพเด็ด 7 โมงเช้ากับหมอตั้มในวันนี้นะครับ หลังจากครั้งที่ผ่านมานะครับหมอได้เล่าให้ฟังไปแล้วเกี่ยวกับภาวะ Leaky Gut Syndrome นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นโรคไม่ใหม่ แต่คนส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันเป็นกันเยอะนะครับก็เป็นปัญหาสุขภาพที่เราเจอกันได้บ่อยจริงๆในยุคนี้นะครับคราวนี้นะครับหมอมาพร้อมกับ 4 ข้อครับซึ่งเป็นแนวทางในการดูแลรักษาผู้ที่มีภาวะ Leaky Gut Syndrome นะครับนั่นก็คือ 4R นั่นเองครับโดย R ที่1นะครับคือการ remove ครับทุกคนหมายถึงการที่เราเอาสิ่งที่เป็นปัจจัยกระตุ้นนะครับออกจากตัวเราให้มากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารในกลุ่มที่เป็นอาหารกระตุ้นการอักเสบในร่างกายหลายๆคนอาจจะรับประทานอาหารประเภทนมหรือ Dairy Product แล้วกระตุ้นให้เกิดการอักเสบมากขึ้น อาจจะต้องเลี่ยงหรือเว้นตรงนี้ไปก่อนครับอย่างน้อยก็ประมาณ 3 เดือนขึ้นไปนะครับบางท่านอาจจะรับประทานอาหารประเภทไข่ประเภทอาหารทะเล หรืออาหารที่มีกลูเตนไม่ได้นะครับก็จำเป็นที่จะต้องเลี่ยงไปก่อนนะครับรวมไปถึงการหลีกเลี่ยงความเครียดสารพิษสารเคมีหรือปัจจัยเสี่ยงอื่นๆครับที่จะมากระทบต่อเรื่องของสุขภาพลำไส้ของเรานั่นเองครับ R ที่ 2 คือ replace ครับคือการทดแทนนะครับด้วยสารอาหารที่ดีให้กับร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่มาจากธรรมชาตินะครับอาหารที่มีสารต้านอักเสบ สารต้านอนุมูลอิสระที่มากขึ้นนะครับการให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่ดีนะครับการทำให้เรามีสุขภาพโดยรวมที่ดีขึ้น ก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่จะต้องทำควบคู่กันไปด้วยครับ R ที่ 3 ครับคือ repopulate ครับ populate หรือ population ที่หมอพูดถึงนะครับนั่นก็คือ probiotic นั่นเองครับ probiotic เขาเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับหากเราได้รับเข้ามาในปริมาณที่เพียงพอและก็เหมาะสมนะครับจะส่งผลดีกับร่างกายของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์ที่เราน่าจะคุ้นชื่อกันดีเนาะอย่างเช่น Lactobacillus นะครับ Bifidobacterium นะครับก็เป็นโปรไบโอติก อีกสายพันธุ์หนึ่งครับที่มีประโยชน์กับร่างกาย เขาจะช่วยทำให้สมดุลของลำไส้ครับในคนที่เป็น Leaky Gut Syndrome นั้น ดีขึ้นครับช่วยฟื้นฟูในเรื่องของเยื่อบุลำไส้นะครับลดเรื่องของการอักเสบที่เกิดขึ้น รวมไปถึงคอยซ่อมแซมครับบริเวณที่เกิดภาวะ Leaky Gut หรือการอักเสบบริเวณเซลล์ต่างๆ ที่อยู่บริเวณลำไส้ของเรานั่นเองครับการรับประทานโปรไบโอติกนะครับที่ดีนั้นควรจะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับแล้วก็ปริมาณที่รับประทานในแต่ละครั้งนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันครับคราวนี้ครับ R สุดท้ายนะครับคือ R ที่4ครับคือการ repair ครับหมายถึงการ repair สมดุลลำไส้นะครับด้วยสารอาหารด้วยกลุ่มวิตามินแร่ธาตุนะครับกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายนะเริ่มต้นจากการได้รับกรดอะมิโนครับอย่างเช่นกลุ่มกรดอะมิโน L-กลูตามีน การรับประทานกลุ่มที่เป็นวิตามินแร่ธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน C วิตามิน B วิตามิน D กรดไขมันโอเมก้า 3 ก็เป็นกลุ่ม สารอาหารชนิดหนึ่งเหมือนกันครับที่มีบทบาทที่สำคัญนอกจากนี้นะครับการได้รับกลุ่มแร่ธาตุอย่างเช่นซิงค์ทองแดงนะครับซิลิเนียม หรือแม้กระทั่งกลุ่มที่เป็นแมกนีเซียมร่วมด้วย ก็ช่วยส่งเสริมครับทำให้กระบวนการซ่อมแซมตัวเองนะครับจากการที่มีการอักเสบเรื้อรังบริเวณลำไส้ดีขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าการดูแลสุขภาพนะครับการฟื้นฟูตัวเองรักษาตัวเองจากการที่มีภาวะ Leaky Gut Syndrome นั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องอาศัยความร่วมมือจากคนไข้นะครับเกือบ 100% เลยทีเดียวครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกระบวนการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเรานะครับจะทำให้เราเนี่ยค่อยๆที่จะฟื้นฟูนะครับสุขภาพลำไส้ของเราให้ดียิ่งขึ้นครับเพราะสุขภาพลำไส้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญ การที่เรามีสุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้นะครับวันนี้ใครมีอาการที่สงสัยว่าเราเข้าข่าย Leaky Gut Syndrome นะครับก็แนะนำให้เข้ามาปรึกษาแพทย์ครับเพื่อที่จะได้ร่วมมือกันครับวางแผนในการดูแลสุขภาพ แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพลำไส้ไปด้วยกันครับ